สติดี ความจำเป็นเลิศ รบได้ทุกสถานการณ์ ด้วยความอ่อนโยน จริงใจ ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน นางศิริลักษณ์มีอยู่เต็ม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2493 สมรสกับนายธีรพันธ์มีอยู่เต็ม มีบุตรด้วยกันจำนวนทั้งสิ้น 3 คน การศึกษาระดับสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ประวัติการรับราชการ วันที่ 2 กันยายน 2517 บรรจุที่โรงเรียนบางเลนวิทยา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม วันที่ 20 เมษายน 2520 ปฏิบัติราชการที่โรงเรียนสระกระเทียมวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ 1 พฤศจิกายน 2536 ปฏิบัติราชการโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2542 ปฏิบัติราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม
ตำแหน่งรองผู้อำนวยการคืองานหลัก ถึงจะหนักเหนื่อยเพียงใดไม่ท้อถอย ประสานคนสร้างผลงานประสานรอย ยิ้มน้อยๆไม่มีในจริงใจนัก ถอดหัวโขนวางลงไว้ตรงหน้า ความศรัทธาเต็มหัวใจได้ประจักษ์ คงความเป็นพี่น้องครองใจรัก จะได้พักเสียทีนะพี่นะ
เรียนนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนประจำที่อยู่กับเรา 24 ชั่วโมง ไม่มีโรงเรียนที่ไหนโรงเรียนอื่นใดที่จะมีนักเรียนที่ครูจะอยู่กับนักเรียนตลอด 24 ชั่วโมงอย่างนี้
รมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเน ครูมีบุญคุณที่ต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัก